สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับเคล็ดลับในการทำให้พลูด่างที่เราปลูกนะคะ เป็นพุ่มสวยค่ะ เคล็ดลับเนี่ยมีง่ายๆเลยที่จะมาบอกกันนะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือ ตัดค่ะ ยิ่งถ้าเราตัดนะคะ เขาก็จะยิ่งแตกค่ะจะให้ดูต้นนี้นะคะ ที่เราตัดนี่ แตกทุกข้อนะคะ ที่เห็นอันนี้เป็นราชินีหินอ่อนนะคะ นี่ดู ออกทุกข้อนะคะที่ตัด นะจะแตกนะคะเป็นทุกข้อเลยที่ที่เราตัดนะคะ จะเห็นเนี่ยสีมันจะต่างจะเป็นสีเนี้ย ที่แตกใหม่นะคะ ยอดใหม่ก็จะเป็นสีนี้ เป็นพุ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ หรืออย่างจะเป็นพลูแอปเปิลนะคะ ที่เราทำการตัดค่ะ ก็แตกนะคะเห็นไหมแตก แตกขึ้นมานะ เป็นพลูแอปเปิลค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นพลูแอปเปิล คือต้นเขาเนี่ย จะเป็นพุ่มเลย เป็นพุ่มสวยเลยนะคะ บางทีเนี่ยเราไม่ต้องทำค้างเลยเขาก็จะเป็นพุ่มตั้งเพราะพลูแอปเปิลอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นต้นที่มีลักษณะใหญ่แข็งแรงต้นตั้งตรงได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือเราตัดพอตัดเขาก็จะเป็นพุ่มค่ะ และเราจะให้ดูต้นที่เราไม่ได้ทำการตัดนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นพลูราชินีหินอ่อนนะ อันนี้ไม่ได้ทำการตัดเลยนะคะ ยาวมานี่ค่ะ นี่ นี่ ไปนู่นแล้วค่ะ ไม่มีการแตกนะคะ ไม่แตกใดๆทั้งสิ้นนู่นไปนู่นแล้วค่ะ อันนี้คือดาวไม่ได้ตัดเลย เขาก็จะเลื้อยยาวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ นี่แต่ถ้ายอดเขาเริ่มกุดเห็นไหมพอกุดปุ๊บ เขาก็จะแตก ข้อใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกแล้วก็ยิ่งเป็นพุ่มยิ่งได้เยอะค่ะสำหรับ ต้นพลูด่างแบบนี้นะคะ และนี่ก็เป็นอีกต้นที่เราไม่ได้ทำการตัดนะคะ ก็ยาวมาแบบนี้ อันนี้จะให้ให้เปรียบเทียบดูนะคะ ระหว่างต้นที่ตัดกับต้นที่เราไม่ได้ตัดใด ๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาแตกเป็นพุ่มนะคะ แตกเราก็ต้องทำการตัดขยายพันธุ์บ่อยๆนะคะ สำหรับอย่างที่สองก็คือการบำรุงค่ะ วันนี้ดาวเอาสูตรดีๆมาบอกกันนะคะสำหรับสูตรการบำรุงพลูด่างแบบนี้ค่ะ และสูตรเด็ดที่ดาวเอามาฝากวันนี้กันนะคะ ก็คือนี่ค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีน้ำซาวข้าวเนี่ยอย่าทิ้งนะ เอามาใช้ได้เลยค่ะ อันนี้เราใช้เป็นน้ำซาวข้าวหนึ่งกระแป๋งนะคะ เก็บเช้าเย็นเอามาใช้ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นได้ ก็คือภายในหนึ่งวันนะคะ สามารถเอามาใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องหมักนะคะ หรือหรือว่าเราซาวข้าวเสร็จปุ๊บเอามาใส่เอามาลดต้นไม้เลยก็ยิ่งดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เราใช้น้ำซาวข้าวใส่กระแป๋งไว้ค่ะหนึ่งกระแป๋งแบบนี้นะคะ ทีนี้ ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยให้ระบบรากทำงานได้ดีค่ะ อันนี้เราก็จะใช้ด้วยนะคะ ก็คือใช้ไปเลยน้ำซาวข้าวหนึ่งกระแป๋ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สามช้อนโต๊ะใส่ไปเลย ปรับเปลี่ยนได้ตามใจนะคะ แต่ประมาณการก็คือประมาณสามลิตร ลิตรละหนึ่ง หนึ่งช้อนนะคะ เราใช้ประมาณอย่างนี้ ก็ใช้ได้เลยค่ะ ทีนี้ตัวต่อไปนะคะ ที่ช่วย ให้รากเขาเดินดีนะคะ ก็คือนี่ค่ะ อันนี้เราใส่เป็นผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนชา เอาหางช้อนตักนะคะ ก็ประมาณสองหางแบบนี้ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ สูตรนี้มันง่ายมากๆ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ปรับเปลี่ยนได้ตามสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ สูตรไหนสะดวกก็เอาสูตรนั้นเลย เสร็จแล้วก็มาทำการลดกันเลยค่ะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ นอกจากการตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ การบำรุงรดน้ำก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ อันนี้ลดไปเลย สำหรับพลูด่างนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำค่ะ สามารถที่จะรดได้ทุกวันยิ่งชา ถ้าช่วงไหนฝนตกเราไม่ต้องรดได้นะคะ แต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยรดไปเลยค่ะ รดไปเลยทุกวัน อย่างเงี้ย รดไปเลย ยิ่งบางคนบอกว่าทำไมเลี้ยงพลูนะคะ ไม่แตกเลย ยิ่งพลูแอปเปิลเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนจะเลี้ยงยากเนาะ แต่เราเลี้ยงเนี่ยก็คือแบบใบใหญ่มากๆ นี่จะให้ดู ใหญ่มากค่ะ แล้วก็ทำการตัด ไปให้พี่ขายนะคะ ตัดตัดตัด แล้วก็เอาไปขยายนะคะ ได้เยอะมากๆ ตอนนี้ก็ตัดไปเนี่ย ดูรอยตัดนะคะ ตัดไปหลายที่แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็ทำการเพิ่งตัดไปนะคะ พอหลังจากที่ตัดจะเห็นว่าเห็น แตกเป็นสองหน่อเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ สำหรับพลูด่างนะคะ สามารถที่จะวางไว้แบบนี้ได้ อันนี้เราก็ใช้เป็นแก้วพลาสติกค่ะ ไม่ต้องเจาะรูนะ แล้วก็เอาทรายใส่ แล้วก็เอาน้ำใส่ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเร่งรากด้วยค่ะ ทำให้รากของพลูด่างเนี่ย ออกเร็วทะลุทรายลงไปข้างล่างเลยค่ะ ก็เป็นการรักษาความชื้นให้กับ ต้นพลูด่างของเราอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ก็ลองๆเอาไปทำกันได้นะคะ วิธีนี้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกเคล็ดลับที่เรามาบอกกันนะคะ ในการปลูกพลูต่างๆ ให้สวยงามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลูแอปเปิลนะคะ ที่ว่าเลี้ยงยากพลูราชินีหรือว่าพลูงาช้างพลูทุกอย่างค่ะ สูตรนี้สามารถเอาไปใช้ได้หมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สะดวกวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ